สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 22 เวลา 6 นาฬิกาถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์เวลา 6 นาฬิกาครับ เริ่มที่ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 สูงสุด 32-35 ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 สูงสุด 31-33 อุณหภูมิยอดภูต่ำสุด 11-15 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกัน อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 สูงสุด 34-35 กรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนครับ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 สูงสุด 33-35 ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าครับ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 สูงสุด 32-35 มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรเช่นกัน ยังมีฝนฟ้าคะนองครับ แต่น้อยลงเหลือ 20% ของพื้นที่ พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยขออภัยครับ อุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ต่ำสุด 23-25 สูงสุด 31-34 ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 สูงสุด 30-34 ก็มีคลื่นจากสุราษฎร์ขึ้นมานะครับ คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แล้วก็นครศรีธรรมราชลงไปก็คลื่นสูง 1-2 เมตร เรามาดูอุณหภูมิของประเทศไทยวันนี้ครับ เริ่มที่ 8 นาฬิกา ภาคเหนือก็เย็นครับ เหนืออีสานเย็น กลางก็เย็นเช่นกันจะมีอุ่นๆบ้าง ภาคใต้ก็เย็นครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวถ้าเทียบกับเมื่อวาน เวลา 12 นาฬิกาอากาศก็ถือว่ายังเย็นอยู่ไม่ร้อนครับ จากที่เคยแดงมากๆ ภาคกลางก็จะมีอุ่นๆนะครับผม มีอุ่นๆถึงร้อน ส่วนภาคอีสานเนี่ยก็อุ่นๆครับ ภาคเหนือก็มีเย็นบ้างอุ่นบ้าง ภาคใต้ก็มีอุ่นๆครับ ถือว่าอุณหภูมิสำหรับตอนเที่ยงเนี่ยก็ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ พอมาดูเวลา 15 นาฬิกาครับ ภาคเหนือเนี่ยก็มีอุ่นแล้วก็มีร้อนๆในบางพื้นที่ ส่วนภาคกลางกับอีสานก็ร้อนแต่ไม่มากนะครับ เพราะว่าไม่ถึงกับสีเข้ม ส่วนภาคใต้ก็มีทั้งอุ่นแล้วก็ มีร้อนนิดหน่อย สบายๆครับอากาศ ดูเวลา 18 นาฬิกาครับ ก็จะมีภาคกลางที่ยังร้อนอยู่บ้าง อุณหภูมิก็ประมาณสัก 30-33 ประมาณนี้ครับ ถ้าเหลืองอ่อนๆก็ ประมาณ 27 28 29 ก็ถือว่าออกไปเล่นบอลได้บ้าง <laughs> สำหรับคนที่จะออกกำลังนะครับ แต่ว่าใครที่อาจจะขี้ร้อนก็อาจจะร้อนนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับ 32 33 ภาคใต้ก็อากาศเบาๆครับ ไม่ถึง 30 พอมาถึงเวลา 21 นาฬิกาครับ อุณหภูมิก็ถือว่าสบายเลยเหลืองๆนี่ก็ ไม่ถึง30องศานะครับ ประมาณ24 25 26 27ประมาณนี้ส่วนเขียวๆเนี่ย ก็ อากาศเนี่ยไม่ถึง20สบายๆเลย ยิ่งน้ำเงินเนี่ยก็ต่ำเลยนะครับ ก็ถือว่าอากาศเย็นสบายครับ ก็ถือว่าเวลาแบบนี้อากาศนอนได้เลยนะครับ สบายๆครับ อุณหภูมิก็ เนี่ยประมาณนี้ไม่ถึง30องศา ถ้าเป็นเขียวๆก็ ประมาณ20องศาครับ ถ้าเป็นน้ำเงินนี่ก็ต่ำกว่า20เลยนอนกันสบายครับ พอเที่ยงคืนครับแหมอากาศนี่เย็นเลย จะให้ดูแต่ละจุดนะครับ ถ้าเป็นน้ำเงินก็ 14.9 ครับ อากาศต่ำเลย ถ้าเป็นเขียวๆตรงบริเวณภาคกลางครับ 21.9 20 ต้นๆนะครับ จะมีกรุงเทพที่อาจจะแบบว่าเหลืองๆนิดนึงก็ 28 องศาก็ยังสบายอยู่ครับ แต่คนขี้ร้อนอาจจะต้องเปิดแอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ดูคุณภาพอากาศวันนี้ครับภาคเหนือ ลามมาถึงภาคกลางเลยถือว่าคุณภาพอากาศแย่ครับเพราะว่าแดงยาวเลยจนตรงบริเวณรอยต่อของภาคเหนือภาคกลางเนี่ยอาจจะแบบมีส้มๆบ้างภาคอีสาน ก็ถือว่าคุณภาพอากาศแย่ลงเช่นกันครับมีส่วนที่เป็นเหลืองเข้มเป็นสีส้ม ส่วนตอนบนก็ยังมีแบบน้ำตาลน้ำตาลเหมือนเดิม ภาคใต้ครับไม่มีเขียวแล้วมีแต่เหลืองครับอากาศก็แย่ลงเช่นกันก็แย่ลงกว่าเมื่อวานครับสำหรับคุณภาพอากาศของประเทศไทยครับ ลำบากกันนิดนึงครับช่วงนี้ เรามาดู 10 อันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดของไทยแบบเรียลไทม์ครับลี้จังหวัดลำพูนก็ 200 อันดับ 2 จังหวัดพะเยาครับจังหวัดพะเยา 194 อันดับ 3 บางคนทีสมุทรสงคราม 190 อันดับ 4 สมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม 184 อันดับ 5 กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร 170 อันดับ 6 แม่สอดจังหวัดตาก 170 อันดับ 7 ลำปางจังหวัดลำปาง 169 อันดับ 8 แพร่จังหวัดแพร่ 169 อันดับ 9 สุโขทัยจังหวัดสุโขทัย 169 อันดับ 10 ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี 169 ครับ ขณะที่ 10 อันดับเมืองที่สะอาดที่สุดของไทยเนี่ยเมื่อก่อนนี้มันจะเขียวหมดครับก็มีเหลืองขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้แสดงเห็นว่าโดยรวมประเทศไทยก็คุณภาพอากาศแย่ลงครับอันดับ 1 อยู่ที่ท่ายางเพชรบุรีครับ 8 อันดับ 2 สังขละบุรีกาญจนบุรี 12 อันดับ 3 อำเภอเบตงจังหวัดยะลา 37 อันดับ 4 สุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ 55 อันดับ 5 หาดใหญ่จังหวัดสงขลา 56 อันดับ 6 นครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ 57 อันดับ 7 บ้านเกาะแก้วภูเก็ต 61 อันดับ 8 เมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา 61 อันดับ 9 นราธิวาสจังหวัดนราธิวาส 61 อันดับ 10 บ้านบางกะดีปทุมธานีครับก็ 63 คุณภาพอากาศก็แย่ลงอากาศก็เย็นครับมีฝนตกที่ภาคใต้โดยรวมแล้วอากาศดีแต่คุณภาพอากาศไม่ดีนั่นเองก็ถือว่าต้องก็คืออากาศดีในที่นี้คืออากาศไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นๆแต่ว่าคุณภาพอากาศแย่นิดนึงก็ต้องใส่แมส สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ